สวัสดีตอนเที่ยงคืนหลังฟุตบอลคาราบาว ทราบผลเรียบร้อยแล้วนะครับ ลิเวอร์พูลนะครับคว้าแชมป์ไปครองนะครับ ดูรูปเกมแล้วโอ้โหสุดมันเลยครับสุดมันเลยก็ เอาตรงๆคือไม่ละเอียดทั้งสองทีมแหละ เพราะว่าตัว อย่างลิเวอร์พูลเนี่ยไม่มีตัวเล่นเลยอะต้องเอา academy ที่เตรียมไว้แหละเพื่องานนี้โดยเฉพาะเอามาช่วย แล้วมันได้ผลนะครับได้ผล ใน 90 นาทีแรกเนี่ยผลัดกันรุกผลัดกันรับ ส่งบอลเข้าประตูทีมละ1ประตู VAR ริบไปหมด ก็ต้องต่อเวลาพอต่อเวลาเสร็จแล้ว แหมกูรูหลายๆท่านเนี่ย เขาบอกว่าเชลซีจะมา รวมทั้งแอดด้วยบอกว่าเชลซีจะมาเพราะว่า ดูด้วยสภาพตัวผู้เล่นแล้ว ประสบการณ์เอ่ย มันจะไปสู้คนมีประสบการณ์ได้ไงเด็กๆนะแต่ที่ไหนได้เด็กมันบดว่ะเด็กมันบดเอาเชลซีเล่นไม่ได้เลยครับ ช่วงต่อเวลาเชลซีเล่นไม่ได้เลยทั้งสองครึ่งเลย มีหนำซ้ำยังถูกบดถูกบี้ขยี้กันแหลกลานเลย สุดท้ายเลย <laughs> กูรู้หลายๆท่านเดาผิด ลิเวอร์พูลมาครับลิเวอร์พูลมาเพราะเด็กนั่นแหละมาเพราะเด็ก academy 3-4 คนที่ลงไปนั่นแหละฮะ ทำให้แอเลียสเล่นง่าย ทำให้ดีอาร์เล่นง่ายละเอียดขึ้น และทำให้ เอนโดเล่นง่ายด้วยอย่างเงี้ย จึงทำให้ เก็บชัยชนะนัดนี้ได้นะครับด้วย ลูกเตะมุมที่แบบว่า แหมก็ ต้องเสียใจกับทีมเชลซีด้วยครับ ฟานไดวิ่งมาโขกเข้ามุมเดิมนะครับมุมที่ไม่ได้ประตูนั่นแหละ เด็ดขาดมากลูกนี้ ไม่มีอะไรอีกแล้วเกินคำบรรยายนี้คลิปนี้สั้นๆนะครับก็ มาบอกแค่ว่าลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ไป เรียบร้อยแล้วก็ แอดดีใจครับเพราะว่าแอดเชียร์ลิเวอร์พูลอยู่ แล้วก็ที่สำคัญคือได้เห็นเด็กๆจากชุดเยาวชนเท่ากับลูกชายผมนะดูหน้าตาดูเท่ากับลูกชายผมเป๊ะเลย18ปีอะ ไอ้เบนคาร์กหรืออะไร18ปีไม่ถึง18ปีด้วยซ้ำไปเท่ากับลูกชายผมเลยที่จะกำลังจะเข้ามหาลัยอะ ดูหน้าตาก็มันก็รุ่นลูกชายผมพอดีอะ แล้วก็เจมส์เขากล้าส่งลงไปเล่นกล้าเนี่ยโอ้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จ ได้ แบบว่าโอ้โหลูกที่ได้ประตูเนี่ยสุดยอดเลยอะ แบบสับจิ๊บจิ๊บก็เตะแล้วก็ฉลับ แล้วก็ได้ลูกเตะมุม นำมาสู่ลูกเตะมุม เตะมุมก็ว่า ฟานไดวิ่งเข้ามามงเข้าประตูไปเลยอะไรประมาณนี้ โอ้โห เชลซีหมดแรงนะหมดแรงหรือว่าเชลซีหมดแรง ตั้งแต่แผงหน้าลงมาเลยอะยันแผงหลังเลยอะ แหมปอเชตติโน่ มีการบ้านอีกแล้วครับทำให้ผู้ใหญ่ของเชลซีมีการบ้านอีกแล้ว เอาจริงตัวนักเตะของเชลซีไม่มีข่าวเจ็บอะไรมากมายนะครับถ้าเทียบกับลิเวอร์พูลแล้ว อ่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ